สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าแล้วนะพี่นะมีพระชุดครับผมเย็นนี้มีพระชุดนะพี่นะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสองชุดก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี วาย เอ็น สองห้าสามสาม นะพี่นะ หรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยนะพี่นะสำหรับช่วงเย็นนี้ก็จะเป็นชุดเล็กๆนะพี่นะ ก็ชุดนึงก็จะมีสององค์สามองค์สี่องค์แล้วแต่ แล้วแต่ชุดไปนะพี่นะ เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผม แต่ขั้นต่ำก็จะมีสององค์นะต่อชุดนะครับผมอ่า บางชุดก็จะมีสามองค์สี่องค์กันเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ชุดไหนบ้างนะพี่นะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นชุดที่หนึ่งเลยนะพี่นะนี่ชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตไปไวนิดนึงนะพี่นะมาเต็มตะกร้าเลย วันนี้พระชุดนี่นี่ชุดที่หนึ่งนะครับ นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะว่าชุดไหนมีอะไรบ้างนะพี่นะเผื่อจะถูกใจครับผมนี่ชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวผมเขียนอ่าหมายเลขไปเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้เขียนหมายเลขเลยแต่แป๊บนึงนะ ชุด ชุดที่หนึ่งนะพี่นะนี่ชุดนี้ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่นะพร้อมส่งครับผมนี่ชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะครับผมนี่ นี่ชุดที่หนึ่งไปช้าๆนะเผื่อพี่ท่านใดที่แคปไม่ทันนะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่สอง นี่ นี่ชุดที่สองนะครับ นี่ครับ นี่ชุดนี้ชุดที่สองนะเย็นนี้จัดมาให้เป็นชุดเล็กๆครับผม นี่ ชุดนี้ชุดที่สองนะ นี่ครับชุดที่สองครับผม นี่ชุดที่สอง ต่อไปเป็นชุดที่สาม ชุดที่สามนี่เป็นหลวงพ่อพัด นี่นะชุดนี้ชุดที่สามเป็นมังกรสารพัดดีนะครับนี่ นี่ นี่ครับ นี่นะ นี่ชุดที่สามเป็นปีหกสามนะครับหลวงพ่อพัด นี่ ครับอันนี้เป็นปีหกสี่ อันนี้เป็นปีหกสี่ ชุดนี้ชุดที่ นี่ครับชุดที่สามนะครับผมนี่ชุดที่สาม ต่อไปเป็นชุดที่สี่ นี่นะนี่ ชุดนี้จะเป็นชุดที่สี่ครับผม นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ชุดที่สี่ครับผมชุดนี้ นี่ ต่อไปเป็นชุดที่ห้า ชุดที่ห้านี่มีสามองค์อันนี้จะเป็นเหล็กดูดนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นางพญากับ พระลีลาเหมือนจะเป็นเหล็กดูดนะ เนี่ย ชุดนี้ชุดที่ห้านะครับผมนี่มีสามองค์นะ เนี่ยชุดที่ห้านี่มีสามองค์ ลองค่อยๆดูไปนะพี่นะเพราะว่าปะปนกันไปครับผมแต่ละชุด นี่ครับชุดที่ห้าครับผมชุดนี้ชุดที่ห้า ต่อไปเป็นชุดที่หก นี่ครับนี่ชุดที่หก นี่ นี่ครับนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อพัดนะ นี่ ชุดที่หกครับผมชุดนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยด้วยนะพี่นะอ่าเผื่อผมมาแบ่งปันแบบนี้บางทีบางท่านบอกว่ามาไม่ทันนะพี่นะอ่าฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้เวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนนะจะได้มาทันเวลานะครับผม บางทีบางท่านบอกว่ามาไม่ทันเวลาเลยอย่างนี้นะพี่นะนี่ นี่ในชุดที่หกนะครับผมนี่ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับผมนี่ นี่ครับชุดที่หกนะ จากต่อไปเป็นชุดที่เจ็ด นี่ครับนี่จะเป็นชุดที่เจ็ด นี่ครับ นี่ ชุดที่เจ็ดครับผม นี่ครับนี่ชุดที่เจ็ดนะ นี่ครับ ชุดที่เจ็ดครับผมชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่แปด นี่ครับ นี่ ชุดนี้ชุดที่แปดครับผม นี่ นี่ครับชุดที่แปดครับผมชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่เก้า นี่ครับ ชุดนี้ชุดที่เก้านะพี่นะ นี่ครับ นี่ครับชุดที่เก้าครับผมชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่สิบครับผม นะครับ เป็นชุดที่สิบ ชุดที่สิบนี่มีสามองค์นะพี่นะ นะครับชุดที่สิบครับผมชุดนี้ เดี๋ยวผมเขียนให้ดีๆก่อนอ่านี่ชุดที่สิบครับผม ต่อไปเป็นชุดที่สิบเอ็ด นี่ครับนี่ ชุดที่สิบเอ็ดครับผมชุดนี้ นี่ชุดที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นชุดที่สิบสอง นี่ ชุดนี้ชุดที่สิบสองครับผม นี่ครับชุดที่สิบสองนะพี่นะชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่สิบสาม จะเป็นเหรียญโอพัด นี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณพระพัดครับผมนี่ นี่ครับ ชุดที่สิบสามครับผม นี่ครับชุดที่สิบสาม ต่อไปเป็นชุดที่สิบสี่ครับผม นี่ก็จะเป็นปิดตาอุณาโลมหลวงพ่อพัดครับผมนี่ นี่ครับ นี่ ชุดที่สิบสี่นะ มีสามองค์ครับผมนี่ชุดที่สิบสี่ เพราะว่าจะปะปนกันไปนะสองสาม องค์มั่งสี่องค์มั่งแล้วแต่แล้วแต่ชุดนะพี่นะลองลองดูครับผมค่อยๆดูไปนะพี่นะ ชุดนี้ชุดที่สิบ สิบสี่ครับผมชุดที่สิบสี่ ต่อไปเป็นชุดที่สิบห้า นี่ ชุดที่สิบห้านี่ หรือว่าพี่ๆท่านใดอยากยกหมดทั้ง อี พี นี่มีราคาพิเศษให้แน่นอนครับผมนะฮะ มีราคาพิเศษให้แน่นอนหรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยากยกนะอยากยกทั้ง อี พี เลยเงี้ย อ่า มีราคาพิเศษให้ครับผมนี่ชุดนี้ชุดที่สิบห้า นี่ครับนี่ชุดที่สิบห้า ต่อไปเป็นชุดที่สิบหกโอ้นี่มาเยอะยังเหลือเยอะเลยนะเนี่ย <laughs> ยังเหลือเยอะค่อยๆดูไปครับผมนี่ชุดที่สิบหกครับผม นี่ ชุดนี้ชุดที่สิบหก นี่ก็สามองค์นะพี่นะชุดนี้ชุดที่สิบหกครับผม นี่ครับ นี่ชุดนี้ชุดที่สิบหกครับผมนะครับ ต่อไปเป็นชุดที่สิบเจ็ด นี่ ชุดนี้ชุดที่สิบเจ็ดครับผม นี่ นะครับชุดที่สิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นชุดที่สิบแปด อันนี้สี่องค์ นะครับ ชุดที่สิบแปดครับผม นี่ชุดที่สิบแปดครับผมชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่สิบเก้า นี่ครับนี่ ชุดที่สิบเก้าครับผม นี่ครับ นี่ครับชุดที่สิบเก้าครับผมชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบครับผม ชุดที่ยี่สิบนะ นะครับชุดที่ยี่สิบครับผมชุดนี้ นี่ครับชุดที่ยี่สิบครับ ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นะครับนี่ ชุดที่ยี่สิบเอ็ดนะ นี่ครับชุดที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบสอง นี่ครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสองครับผม นี่ นี่ครับชุดที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับนี่ ชุดที่ยี่สิบสามนะครับผม นี่ยี่สิบสามนะชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบสี่ นี่ครับ นี่ชุดที่ยี่สิบสี่นะครับผม ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบห้า นะครับนี่ชุดที่ยี่สิบห้า นี่ครับในชุดนี้ชุดที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบหก อ่ะลืมองค์นี้มีสามองค์นะพี่นะ <laughs> นี่ นี่ครับ ชุดที่ยี่สิบหกครับผม นี่ชุดที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบเจ็ด นี่ครับ นี่ชุดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม นี่ครับยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบแปด นี่ครับชุดที่ยี่สิบแปด นี่ครับ ชุดนี้ชุดที่ยี่สิบแปดครับผมมีสี่องค์ นี่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นชุดที่ยี่สิบเก้า ชุดที่ยี่สิบเก้านี่มาสี่องค์เลยนะ นะครับ นี่ เป็นชุดที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ นี่ชุดที่ยี่สิบเก้านะครับผม ต่อไปเป็นชุดที่สามสิบ นี่ นี่ครับนี่ ชุดนี้ชุดที่สามสิบครับผม นี่ชุดที่สามสิบนะครับผมชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่สามสิบเอ็ด ชุดนี้ชุดที่สามสิบเอ็ดครับผม นี่ครับ นี่ชุดนี้ชุดที่สามสิบเอ็ดนะ ต่อไปเป็นชุดที่สามสิบสอง นี่ สามสิบสองครับผมชุดนี้ นี่ครับ นี่สามสิบสอง ต่อไปเป็นชุดสุดท้ายครับผมชุดที่สามสิบสามมีมาสามสิบสามชุดครับผมชุดสุดท้ายนี่สามกล่อง นี่ นี่ครับ เนี่ย ชุดที่สามสิบสามนะ นี่ครับ ตอนนี้จะเป็นปิดเตานาโลมหลวงพ่อพัด นี่ นี่ ชุดนี้ชุดที่ สามสิบสามครับผม นี่ครับชุดที่สามสิบสาม อ่าแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ